สนับสนุนโดย
Isuzu X Series แรงทะลุเวิร์ส โรงแรมคริสตัลเจดระยองให้ทุกนาทีของคุณที่นี่ สบายเหมือนบ้านของคุณ Audi Q8 Sportback e-tron ครับ ก็เป็น รถยนต์ไฟฟ้านะครับในแบบ SUV ในรูปทรงที่เรียกว่าเป็นแบบทรงสปอร์ตนะครับชื่อเขาบอกอยู่แล้วเป็น Sportback ก็คือด้านหลังเนี่ยเป็นทรงท้ายลาดนะครับเป็น SUV ทรงท้ายลาด คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าใช้ไฟฟ้า 100% นะครับ ชาร์จไฟ 1 ครั้งเนี่ยวิ่งได้ คร่าวๆก็ประมาณสัก 500 กิโลเมตร นะครับ มาดูตัวสมรรถนะก่อนนะรถคันนี้เนี่ยแรงม้าก็ 360 แรงม้าครับ แรงบิดเนี่ยอยู่ประมาณ 561 นิวตันเมตร แต่เขามีที่เรียกว่า Boost Mode นะครับ Boost Mode ก็จะอยู่ประมาณ 600 กว่านิวตันเมตร อัตราเร่ง0ถึง100เนี่ยในเวอร์ชันปกติเนี่ยอยู่ประมาณ 6 วินาทีกว่าๆนะครับ แต่ในเวอร์ชันที่เป็น Boost Mode เนี่ยก็จะลงมาเหลือประมาณ 5 วินาทีกลางๆนะฮะ อันนี้ต้องถือว่าเป็นสมรรถนะในการขับขี่ของเขา ผมต้องบอกก่อนนะครับว่า รถคันนี้สำหรับผมเนี่ย ผมว่าเป็นรถแบบ เฉิดฉาย นะฮะเฉิดฉายด้วยในเรื่องของสมรรถนะนะครับที่กลางๆ แต่ว่าการออกแบบดีไซน์ที่มันดูล้ำดูทันสมัยแล้วก็ดูหรูหรา มีเช่นพวกประตูดูดอย่างเงี้ยนะ ตัวไฟที่เป็น interior ข้างในนะครับ ambient light ข้างในเนี่ย สามารถที่จะมีลูกเล่นกับมันได้นะครับ ลักษณะของวัสดุนะครับที่ใช้ diamond cut เนี่ยที่เบาะนะฮะได้หน้าจอนะครับแผงควบคุมรวมไปถึงแม้กระทั่งอย่างตัวเกียร์เนี่ยก็มีกิมมิคนะฮะเป็นคันเกียร์ที่ ใช้มือขยับเข้าไปนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ คันนี้เขาบอกว่า top speed เนี่ยเขาอยู่ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ซึ่งก็เป็น ตัวเลขปกติของพวกรถยนต์พลังงานไฟฟ้าทั่วๆไปนะครับคือจะเห็นว่า torque เนี่ยดีคืออัตราเร่งดีครับ0ถึง100ดี 6 วิกว่าๆ5 วิกว่าๆแต่ว่าพอความเร็วสูงสุดเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ประมาณนี้แหละ180 200 ไม่ค่อยเกินนี้หรอก นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ ความเร็วสูงสุดที่ทางรถยนต์ไฟฟ้าจะทำได้ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจุดเด่นที่มันเด่นออกมาจริงๆคือเรื่องของอัตราเร่งนะครับเรื่องของการตอบสนองเรื่องการกดคันเร่งซะมากกว่านะฮะเครื่องเสียงมีมาให้ประตูเมื่อกี้ผมบอกเราเป็น soft close นะครับดูดมาให้มีหลังคาที่เป็นหลังคา กระจกนะครับหลังคาแก้วมาให้นะ นี่ก็เป็น ผมบอกว่าเป็นสิ่งที่ผมอาจจะขัดหน่อย คือ Audi ในความรู้สึกผมปกติแล้วเนี่ยเป็นรถขับสนุก นะครับแล้วก็มีความเป็นอมตะ นะเช่นสวิตช์ปุ่มแอร์หรือว่าพวกเครื่องเสียงอะไรต่างๆแต่ว่าพอเข้ามาสู่ยุคใหม่ของ Audi ในเรื่องของการออกแบบเนี่ยจะเห็นว่า pattern นี้ละจอตรงกลางนะครับหรือว่าจอหน้าปัดต่างๆเนี่ยเป็นจอแบบเนี้ยคือเป็นสมัยใหม่ละแต่ผมมาชอบความคลาสสิกของมันนะครับแต่ว่าอันนี้ข้อดีของมันก็คือว่ามันดูสวยงามแหละแต่ข้อเสียผมบอกอยู่เรื่อยๆตั้งแต่เขาเปลี่ยนมาใช้จอเซตนี้นะแบบนี้นะ คือมันเห็นรอยเงานิ้วมืออ่ะ คือเห็นเป็นรอยนิ้วมืออะไรพวกนี้ได้ง่ายในเรื่องของช่วงล่างครับช่วงล่างก็ต้องบอกว่านุ่มนวลนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือเน้นในเรื่องของหรูหรานั่งสบายนะครับ แล้วก็มีโหมดการขับขี่ให้เลือกใช้งานที่ค่อนข้างครบถ้วนเลยทีเดียว พวงมาลัยปรับไฟฟ้าเบาะนั่งปรับไฟฟ้า นะ เครื่องเสียงมีมาให้นะครับ ในเรื่องของที่ชาร์จต่างๆก็มีมาให้ปุ่มฝาชาร์จเนี่ยสามารถที่จะเปิดใช้งานได้สะดวกสบายนะครับแล้วก็มีปุ่มปลดล็อกนะใช้งานง่ายๆเลย นะแต่ว่าใครที่จะเลือกใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้าสักคันหนึ่งก็อย่าลืมคำแนะนำที่ผมแนะนำอยู่เรื่อยๆนั่นคือเรื่องของการพิจารณาหาติดตั้งตู้ชาร์จไว้เป็นของตัวเองนะครับที่ที่พักที่ที่บ้านของตัวเองจะได้ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพของรถยนต์พลังงานไฟฟ้าแล้วก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือรถยนต์พลังงานไฟฟ้าหรือ EV เนี่ยไม่มีความจำเป็นต้องชาร์จทุกวันนะครับ คือเพราะว่าเริ่มต้นด้วยการ หลายๆคนชอบบอกว่าเอ้ยเหมือนโทรศัพท์มือถือก่อนนอนก็ชาร์จแต่ต้องไม่ลืมว่าถ้า range หรือว่าระยะทางเขาต่อ1ชาร์จเนี่ยเอากลมๆคือได้500กิโลเมตรเนี่ย เผลอๆวัน ธรรมดาคุณขับไปทำงานเนี่ยคุณแทบไม่ต้องชาร์จเลยก็ได้อะนะ อาทิตย์หนึ่งคุณชาร์จสักครั้งหนึ่งก็ได้ รถติดหนักๆติดนานๆนะครับถามว่าทำให้ไฟมันหมดเร็วขึ้นไหมคือ กำลังไฟที่จ่ายเข้าไปเนี่ยเวลารถติดเนี่ยต้องบอกน้อยมาก นะครับกำลังไฟที่ กินเยอะๆใช้เยอะๆเลยคือเวลาที่เราขับเราเร่งต่างหากถ้าคุณกดคันเร่งบ่อยๆปื๊บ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 เนี่ย ไฟมันถูกจ่ายไปที่มอเตอร์นะครับ หนักๆตลอดเวลาอันนั้นนะคือทำให้มีผลต่อเรื่องของระยะทางในการวิ่งใช้งานแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของรถติดไม่ค่อยได้มีผลสักเท่าไหร่ นะครับ ผมชอบในเรื่องของความประณีตนะ เนี่ยหน้าจอหรือว่าวัสดุที่ใช้ทำพวงมาลัยนะครับตัวแผงคอนโซลนะแผงประตูผมว่ามันบ่งบอกถึงความเป็น รถแบบหรูหรานะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยด้วยความที่ราคาครับพอราคา 5,799,000 บาทเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างจะเทียบได้ชัด นะกับคู่แข่งที่มีอยู่ในตลาดคือบางคนบอกคู่แข่งคืออะไรก็อะไรก็ได้ที่ราคาประมาณนี้แต่ถ้าจะให้ผมพูดเนี่ยผมจะนึกไปถึงรถถ้าเป็นรถ SUV ด้วยกันนะ ผมจะนึกไปถึงว่า Mercedes AMG GLE 53 ครับ บางคนถามทำไมไปคิดถึงอย่างนั้นล่ะ ก็ราคา 5 ล้านกว่าๆแล้วก็ยืนกันคนละมุมซดกันคนละหมัดไปเลย คือถ้าเป็นตัว Mercedes AMG GLE 53 เนี่ย ขับสนุกขับมันนะครับ เสียงเครื่องเล้านะ มันแน่นอน นะในขณะที่ทาง Q8 Sportback e-tron ตัวนี้ก็เน้นในการเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้านะครับ ขับเชิบๆ นุ่มๆ สบายๆ ไปเรื่อยๆ นะ ก็เป็นคู่ที่ ถ้าผมดูราคาของคันนี้นะ ผมจะนึกถึง Mercedes GLE 53 คันนั้นนะครับ ในทางกลับกันก็ต้องบอกว่าถ้าเปรียบเทียบกับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าด้วยกันล่ะ 5 ล้านกว่าๆก็ได้อะมันก็มีให้เลือกอีกเยอะแยะนะครับ แต่ว่าคุณอาจจะต้องไปถ้ามองด้วยสมรรถนะตัวเลขแบบนี้นะ มันก็อาจจะแคบลงก็เหลือเป็นพวกในตระกูลรถยุโรปนะครับ เวลาขับด้วยความเร็วสูงๆเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อย เหมาะสักเท่าไหร่ แต่คือเขาก็ต้องทำให้มัน firm นะ แต่มันไม่ค่อยเหมาะสำหรับผมเลยคือมุมมองทัศนวิสัย feeling นะครับ การแสดงออกของรถเนี่ย ผมว่ามัน ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้แรงอะนะแต่มันดันถูกสร้างมาให้เพื่อขับได้ สนุก โดยที่ไม่ได้แบบยืดเยื้อมากนะครับเนี่ยกดคันเร่ง ผมแตะนิดเดียวนะ ไหลพรวดพรวดพรวดเลย นะแต่ว่า ถ้าคุณอยากจะกดแช่ยาวๆทำได้ไหมทำได้นะครับทำได้ แต่ก็อย่างที่บอกคือตัวความเร็วสูงสุดหรือว่าตัว top speed เนี่ยมันก็จะมี limit เอาไว้อย่างชัดเจนครับ 5,799,000 บาทครับ ถ้าถามว่าเอาไหมนะครับ มันมีให้เลือก เพราะมันดันมีอีกตัวหนึ่งก็คือประมาณ4ล้าน9แสนนะครับ ก็ประหยัดไปหลายแสนบาทอยู่เหมือนกัน แต่ว่าโดยรวมต้องบอกว่าถ้าคุณอยากได้ 1 รถยนต์พลังงานไฟฟ้า 2 อยากได้ทรงที่เป็น SUV ในสไตล์ที่เป็นแบบสปอร์ต Sportback แบบนี้นะครับ ความหรูหรานะครับ สมรรถนะในการขับขี่ มันก็ตอบโจทย์อะแต่ถ้าถามผมผมว่ามันไม่สุดนะครับ ผมไม่สุดคืออะไรคือ feeling การขับมันก็ยังเป็นรถไฟฟ้าอยู่ดีอะนะแต่ผมไม่ชอบรถทรง Sportback อยู่แล้ว แล้วก็อย่างที่บอกพอมีตัวเลือกในตลาดเอาเปรียบเทียบใกล้ๆกัน คือเอาไปรถน้ำมันเลย ผมจะไปเลือกรถน้ำมันอย่างที่เป็น GLE 53 AMG ซะมากกว่านะครับมันดันมีตัวเลือกให้เลือกเยอะ ในขณะที่งบแบบนี้ไปเลือกรถไฟฟ้าก็ยังมีให้เลือกหลากหลาย มันต้องคนที่เป็นแฟน Audi จริงๆนะครับท้ายที่สุดก็ต้องบอกว่าในเรื่องของอะไหล่ด้วยนะ คืออย่างเช่น ต้องบอกว่าถ้าขับ Audi เนี่ยผมแนะนำเลยจากประสบการณ์ผมนะคุณต้องทำประกันภัยชั้นหนึ่งครับติดมันเอาไว้ปลอดภัยสบายใจกว่าครับ